เมื่อฟ้าไม่มีเครื่องบิน นกก็บินเต็มฟ้า เรือไม่ออกหาปลา ปูปลาก็ว่ายเต็มคลองเมื่อยามถนนไม่มีรถยนต์หมอกควันก็พลันสลายให้เราได้มอง ให้เราไตร่ตรองเพื่อเราจะเข้าใจ
ว่าเพื่อนกำลังจะบอกอะไรเรา ว่านกกำลังจะบอกอะไรเราฝูงปลากำลังจะบอกอะไรเราดินฟ้ากำลังจะบอกอะไรเรา โลกใบ นี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครครอง โลกใบ นี้ไม่มีใครที่เป็นเจ้าของ โลกใบ นี้เป็นของเราทั้งพ้อง
อยู่ด้วยกัน พึ่งพากันด้วยรักและความเข้าใจ
ผู้คนกำลังทุกข์ยากศรัทธาเริ่มแตกสลาย หรือเรากำลังฝันไป จะตื่นเมื่อใดไม่รู้ หรือฟ้ากำลังชี้นำธรรมชาติกำลังพร่ำสอนให้เราได้รู้ ให้เราได้ดู เพื่อเราจะคิดได้
ว่าเพื่อนกำลังจะบอกอะไรเรา วันนกกำลังจะบอกอะไรเรา ฝูงปลากำลังจะบอกอะไรเราดินฟ้ากำลังจะบอกอะไรเรา
โลกใบ นี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครครอง โลกใบ นี้ไม่มีใครที่เป็นเจ้าของ โลกใบ นี้เป็นของเรา ทั้งพ้องอยู่ด้วยกัน พึ่งพากันด้วยรักและความเข้าใจ
ไม่มีนกไม่มีปลา ไม่มีต้นไม้ไม่มี เรา
สบายๆเรียกผมตู่ก็ได้ครับ
อ๋อ
ผมสัญญาว่าผมจะนำพาทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เดินไปข้างหน้า ให้มีอนาคตที่ดีกว่า ลุงอยู่มาห้าปีรู้อะไรมันเกิดขึ้น
ตู่ มึงเนี่ยนะ กูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน กูทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเนี่ยเป็นลูกน้องมึงมาแปดปีแล้วเนี่ยให้มึงบริหารเนี่ย กูยังไม่เห็นผลงานอะไรของมึงเป็นรูปเป็นธรรมเลย
เครียด คนนี้นี่ผมเนี่ยไม่เล่นแล้วการเมือง แต่ผมมาช่วยบิ๊กตู่เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดีผมดูแล้วหัวหน้าพรรคทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครดีเหนือกว่าบิ๊กตู่หรอกถ้าเราอยากได้รัฐบาลที่ดีตามที่รอเก้าทรงประสงค์นั้นให้เลือกพรรค
ตายอีกแล้วเหรอเฮีย ตายอยู่ในนี้ตายอยู่ในนี้
เฮ้ยสิงโต สิงโตนี่นะ น่ากลัวมากเลยอะ
ด่าผมมาเลยไม่กลัวอยู่แล้ว
ให้พี่เล่นต่ออีกสักหน่อยอะน้อง อะไรนะให้พี่เล่นต่ออีกสักหน่อยอะ
ไม่ต้องพูดเยอะเป็นสิงโตพูดอะไรเยอะแยะบ้าเปล่า
ก็ผมบอกแล้วไงคนข้างนอกมายังไงพรรคการเมืองมันคนเลือกไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าในพรรคมีก็ในพรรคไปก่อนเว้นแต่มันขัดแย้งเป็นไม่ได้มันก็ไปหาคนนอกมาที่ไม่ใช่ผมคุณไม่ไว้ใจผมเลยอ่ะที่ผมอยู่กับท่านมาสองปีเนี่ยคุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง ฮะ คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งมึงก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้ ไปก่อนและนี่คือท่าทองสาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ท่าทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้ามีกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือท่าทองที่มาฟังเพื่อนละกูลดแรงศาสตร์มึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้มันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุบแผ่นดินให้เป็นสาวพวกกูแม่กิดลาวไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดสิ่งนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดเอาแค่เด็กธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ละยอมแพ้ไอ้สัตว์พวกกูไม่ค่อยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แม่ตะมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมี so her so her
วันวันๆไม่เรียนตะภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ เอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื้นไหวหนีใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอ ส้มโอจะเอายังไง น้องฝ้ายยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้หูยังได้อยากได้อยากได้แบบเนี้ยอยากได้โบะขาวแบบเนี้ยอยากได้ ปากแดงแบบเนี้ยอยากได้ ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้ นุ่งสั้นยิ่งชอบแบบเนี้ยอยาก
This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทนอ้ออ้ออ้อ This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงก็ฟังให้ดีเย็ดแม่ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวโดนกูเช็คแน่ให้มึงพิมพ์มากไปเดี๋ยวนิ้วก็เคล็ดแย่แต่บนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่อะไรที่มันไม่ถูกกับพวกเราเลยเล็แก้ดิใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เย็ดแม่นี่เพื่อนเพื่อนละกูลดแรงศาสตร์มึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสัตว์
Uh, never seen her before. Show outfit, pretty girl on the floor. แต่เล็กจนโตแต่มันต่อตะโกเด็กซอนพวกกูขึ้นไปโชว์ Underground shit กู turn pro พวกกูยกล้อซิงเทอร์โบ น้องสาวยังกระใจแลกใจถูกใจพี่ขอเบอร์ห้องแมวเบอร์โทร ผู้เคี่ยวกันเองไม่ต้องมีใครสอนแรป ลงสนามให้ตัวกูเป็นคนสอนแยบมีแต่เพื่อนเท่านั้นที่รู้ว่ากูลำบาก
กูจะไม่ให้เพื่อนกู broke อีกเป็นอันขาดที่ที่พวกกูตรงก็ไม่ได้สะดวกสบายมากแต่ก็ทำให้พวกกูโตขึ้นมาแล้วกลายเป็นชายชาติจำไว้ให้ดีไม่สำคัญว่ามึงจะเกิดที่ไหนจะเป็นได้เหมือนต้นไม้ที่บ้านจะเกิดในตัวพริกใต้ซากแม่คิดเอาเปรียบแล้วพวกกูให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์แต่กูไม่เบียดต่างสีต่างแนวต่างฐานะต่างวรรณะต่างกันนะแต่กูไม่เบียดและกูไม่เบียดชีวิตไม่ต้องผสมผสานปะปนมีทั้งขมทั้งหวานมึงอย่าร้อยใครมาส่งมาสารจะส่งวิญญาณหรือจะส่งสังขารหรือว่าจะทำให้มันเป็นคู่ขนาน Let's get it man อ่าฮะอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แม่ตะมอต้นมันคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมี so her so her